เดี๋ยววันนี้พาไปขี่รถเล่นเท่าหน่อยขาวโบ๊ะผมประกอบเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็ตั้งแต่ไปทริปมาแล้วก็ข้อขาดใช่ปะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองดูก็เดี๋ยวลอง จี พี เอส เลยรถจูนครั้งแรกยังไม่ได้จูนเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับเอางี้ต่อให้ออกก่อนเลยใจหรือเปล่า
ใจอยู่นะ
ให้เด็กเด็กเกี้ย <coughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งขี่นะผมนั่งขี่นะผมนั่งขี่นะ โอเคครับโอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับติดไหมเนี่ย วันนี้ก็พบผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับผมคนดูเดี๋ยวดูทำทรงเซียนเหมือนเรียนมา โอ้ยยาเดี๋ยววันนี้พาไปขี่รถเล่นเท่าหน่อยขาวโบ๊ะผมประกอบเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็ตั้งแต่ไปทริปมาแล้วก็ข้อขาดใช่ปะแต่ว่าเครื่องไม่พังแต่ว่าข้อขาดเราก็เลยเอากลับมา อ่าประกอบใหม่บูรณะใหม่นะครับเพราะว่ามันขาดที่ปลายข้อใช่ไหมอ้าวเข้าเกียร์ไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มันขาดที่ปลายแขนข้อเหวี่ยงพี่ก็เลยเอามาทำใหม่แล้วทีเนี้ยเราก็เลยประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเพราะหัวลูกสูบมันยังสวยอยู่มันไม่ได้เป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองดูก็เดี๋ยวลอง จี พี เอส เลยรถจูนครั้งแรกยังไม่ได้จูนเก็บใดๆทั้งสิ้นนะครับเฮ้ยหกห้าศูนย์ เงาหน่อยไหม <laughs> หยอก เฮ้ยเดินบาจาบาจาเฮ ตึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฟรมรถมันเอาอ่ะ มันเอา อ๋อยังร้อนอยู่รถรถมันยังเย็นอยู่ นะครับก็เพราะว่าวันนั้นเวทมันขาดก่อนนะครับพอเวทขาดเสร็จปั๊บมันก็เลยมาพอเวทมันหลุดเหลือแต่กลมๆมันเลยทำให้ปลายข้อขาดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยแก้ไขนะครับเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับแล้วจริงๆแล้วถามว่าเชื่อมแล้วใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับแต่มันไม่ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่นะครับผม ก็เปลี่ยนข้อไปเลยดีกว่าถ้าเชื่อมก็ จะพูดยังไงอ่ะมันใช้ได้สำหรับรถลูกเล็กคลัตช์มืออะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกเวทใหญ่ขนาดนี้มันไม่น่าทำนะครับเพราะว่ามันจะพังเอานะเพราะอย่างที่บอกนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราไปทางนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวพี่พาออกไปทางนู้น เปลี่ยนบรรยากาศพาเยี่ยเฟรมขี่เข้านาดีกว่าขี่พาทุ่งนาเดี๋ยวบอกมันให้มันขี่ตามเรามาอะไรเงี้ย เอาเด้ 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 มาเด้ มาเด้ โอ้นี่ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยร้อยสี่สิบเกียร์สามแบบชิวๆก็คิดเอาแล้วกันลมแรงขนาดไหนหัวโยกพับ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 นี่ไม่ได้แอร์อาร์สมาร์ทด็อกอะไร <laughs> นี่คือแบบบิดบิดเบาๆนะว่าไงน้องสาวโอ้มาหัวมาหัวโทษครับโทษครับ <laughs> ไอเฟรมอยู่ไหนวะ โอ้ไอเฟรมไม่ไหวว่ะไอเฟรมไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์จริงว่ะ เฟรมไม่ไหวว่ะคนดูโอ้โหดูดิทำเป็นแอคว่าร้อยทรงร้อยสิบแรงไปเจอขาวโบ๊ะได้ขาวโบ๊ะแล้วอันนี้คือพี่บอกก่อนว่าถ้าไล่จบระบบหนึ่งปั๊บนะครับเราจะมาไล่ระบบสองทันทีเลยนะครับอย่างที่บอกระบบหนึ่งจบเราก็จะรู้แล้วว่าระบบหนึ่งข้อมูลมันเป็นอย่างนี้ แล้ว save ข้อมูลของระบบหนึ่งไว้แล้วเราก็จะไปทำเข้าหาระบบสองให้ระบบสองมันวิ่งได้นะครับประมาณนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ถ้ามันวิ่งจบ story ของเราแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยต้นๆนะครับจากที่เคยทำให้สองร้อยสามสิบสามทุกคนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวก็จะทำให้เห็นกันแต่ว่าคงจะเป็นสักสองร้อยสิบประมาณนี้แล้วกันไม่อยากให้มัน บีบมากนะครับถ้าขนาดนั้นเครื่องแตกไม่ไหวพี่ก็หมดเยอะเหลือเกินนะครับประมาณนั้นเฮ้ย น็อตหลุดนี่หว่า เฮ้ย น็อตเกียร์หลุดไอ้เหี้ยน็อตเกียร์หลุดจริงจังแล้วกูจะใส่เกียร์ยังไง เดี๋ยวนะ จริงจัง น็อตเกียร์กูหลุด <laughs> ชิบหายไอ้ชิบหายแล้วเฟรมอยู่ไหนวะ เฟรมอยู่ข้างหลังว่ะ นี่ เฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อยวะเฮ้ยแกล้งแกล้งดันหน่อยแกล้งดัน แกล้งดันเฮ้ยน้องพี่ก็มาอยู่เหมือนกันเนี่ยแกล้งดันแกล้งดันแกล้งดัน แกล้งแกล้ง เฮ้ยแกล้งดันเฮ้ยมึงยกคันเร่งไอ้เหี้ย วัดจ้าเอาจริงจังได้ป่ะอันจะปัจจเฮ อันจะปัจจเฮ มันไม่ยกเลยอ่ะคนดูเฮ้ยโง่โอ้ยเชี่ยขอโทษครับขอให้ไปสู่สุคติผมไม่ได้เหยียบนะเหยียบเจ้าคนละมัดเงินมันเข้าโค้งเข้าโค้งเฟี้ยวอ่ะ ไอ้ไอ้ไงไงไอ้แอกอะไรอยู่ละ นี่ผมเกียร์สามเองก็เนี่ยเนี่ย ง่ายแล้ว ง่ายแล้วไหวหรือเปล่า แกล้งแกล้งแกล้งน้องๆมานะอ๋อเลี้ยวซะแล้วเลี้ยวซะแล้วโอเค ไม่เป็นไรแสดงว่าไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเองไม่ไหวว่ะรถเองต้องแบบจี๊ดจ๊าดกว่านี้นะประมาณนี้ จริงๆครับผมอ่ะเวทเนี้ยผมต้องใส่กับหกห้าศูนย์แล้วนะแบบว่าถ้าแบบรถแบบเอเบเด็กหรือว่าเวฟทั่วไปอ่ะมันจะสู้ผมไม่ได้หรอก <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ดูเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่าเป็นแบบเวทใหญ่นะแบบเวทใหญ่เท่านั้นตัวพันอะไรอย่างเงี้ยเออแบบอยากเจออ่ะแบบอยากเจอตัวพันเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไอเฟรมอยู่ไหนวะ ไอเฟรมอยู่ข้างหลังกำลังมากำลังมาวันนี้น้องเตชิตอากิยาม่ามาด้วยนะเตชิตอากิยาม่าก็ น้องชายพี่เองนะครับเขามีเครื่องบินรบอยู่ประมาณเจ็ดลำแล้วก็มี เรือที่เขาเรียกเรือเจ็ดเรือยอชต์เจ็ดเรือยอชต์อยู่ประมาณเจ็ดลำนะแม่ง ต้องรวยจริงไว้เหี้ยคนคนที่อะไรโคตรรวยนะประมาณนั้นนะนี่คือกูจะใส่เกียร์สี่ไหมโอเคใส่เกียร์สี่แล้ว <laughs> โอ้โหแม่งเกียร์โคตรยาวนะเพราะว่าตอนนี้รถเราเป็นเกียร์เดิมหมดเลยหนึ่งสองสามสี่นะครับแต่ว่าเราใช้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรสเตอร์สิบหกยี่สิบ เจ็ด ตอนนี้สิบหกยี่สิบเจ็ดพอมา run แรกก็จะหนักหนักหน่วงไม่ได้ก็ต้องลองลองดูก่อนแต่ถ้ามันยี่สิบเจ็ดเหลือก็ลงไปยี่สิบหกกันยี่สิบหกเหลือก็ลงไปยี่สิบห้ามานั่นแหละแต่ว่า ผมว่ามันคงจะไม่สามารถลงยี่สิบห้าได้หรอกผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณยี่สิบหกเพราะแค่ยี่สิบหกในความเร็วปลายก็สองร้อยฝ่าละแต่ถ้าจะไล่เป็นระบบสองที่บอกว่าเราจะเริ่มไล่ระบบสองต่อเมื่อได้ข้อมูลแรกก็คงน่าจะเป็นไนโตประมาณนี้นะครับไนโตน่าจะวิ่งได้เพราะมันใช้ torque วิ่งครับคนดูมันไม่ได้ใช้ กำลังเครื่องใช้รอบวิ่งมันใช้ torque วิ่งเพราะน้ำมันมันแรงพอเราเนี่ยอธิบายฟังกับน้องน้อยบอกว่าไนโตมันวิ่งได้ยังไงน้ำมันคือน้ำมันมันแรงมากเราบิดแล้วมันพันบิดแล้วมันพันเลยรอบมันกวาดเลยเพราะฉะนั้นพอเราได้ torque เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถลงสเตอร์เล็กๆได้นะครับพอลงสเตอร์เล็กๆได้ความเร็วมันก็สูงแต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าฝั่งคลัตช์ฝั่งเคิร์ดอะไรก็จะพังไวกว่าปกติประมาณนี้ ไม่พังไวกว่าปกติ พังไวกว่ามากๆเลยประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งสักคิดว่าน่าจะ สัก ไม่เกินพันเมตรแล้วกันเพราะว่ารถค่อนข้างจะเยอะนะ ก็สักห้าร้อยเมตรไหมห้าร้อยเมตรเดี๋ยวผมขอจอดก่อนขอจอดก่อนเอ้ยงูอีกวะเนี่ยไอ้เหี้ยนึกว่างูแป๊บหนึ่งครับลงลงนาไปเลยครับ แป๊บหนึ่งครับ ก็เซตก่อน อ่าน้องๆก็จะเห็นนะก็ เอาสักเอาสักพันเมตรนะโอเคพันเมตร
Okay.
เฮ้ย ไหวหรือเปล่าล่ะ
พี่เอาไหวหรือเปล่า
เฮ้ยปากโคตรดี
ไม่ได้ปากดี ดูไซส์กันด้วย
มึงขี่ในทุ่งนากูไหมล่ะ
เอาปะล่ะ
อ่ะมึงก็ลงไปก่อนดิไอ้เหี้ย เอ้ยมึงไม่กล้าเหรอ ไม่กล้าเหมือนกันเอางี้ ต่อให้ออกก่อนเลย ใจหรือเปล่า
ใจอยู่นะ
ให้เด็กเด็กเหี้ย
ลูกพี่ใหญ่เนาะพูดได้
ลูกกูเล็กๆเอง
ลูกอะไร
ลูกเดิมลงกึ่ง
เดี๋ยวรออีส้มผมกลับมาก่อน
อีส้มมึงมันกระจอกบอกเจ๋งอย่ามาแอคไม่ได้ มึงเอาแกหลอกข้างหลังไหมล่ะ
โหมันไม่ไหวครับผมลองแอร์ล็อกอ่ะ
ปากโคตรดีว่ะ
เนี่ยต้องมาใส่กับผมละ
งั้นมึงลองเอาดิเอาดิไหวเปล่าไหวเปล่า เร่เร่ก็ไปดิ เอาเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอรอรถน้อยๆครับคุณดู <coughs> เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งขี่นะผมนั่งขี่นะผมนั่งขี่นะ มาเด้ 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 เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรมโดนกูนั่งแตกไอ้เฟรม ไอ้เฟรมโดนกูนั่ง เออไม่มาว่ะไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยขำอ่ะเดี๋ยวขากลับผมเสิร์ฟให้ชุดใหญ่เลยเพราะเมื่อกี้ผมลองเชิงดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมื่อกี้เราขี่อยู่ G เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนกลับก็ได้ เฮ้ยมึงหมอบยาวไปป่ะไอ้เหี้ยแหม่ไม่ยกคันเร่งเลยนะไอเวนครับตอนนี้เราก็ยืนพื้นหน้าไมค์มาร้อยสี่สิบนะครับจริงๆเวลาพี่ออกทริปกับแฟนกับน้องเกดพี่ก็ขี่ประมาณเนี้ย ร้อยสี่ร้อยห้าอะไรแบบยืนพื้นแบบยาวๆอะไรเงี้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจคืออะไรหรอก็ขออนุญาตเปิดหมวกแป๊บนึงหายใจไหมอ้อเฮ้ยไอเด็กกระโปรงอยากถามว่าเมื่อสักครู่ทำอะไรเมื่อสักครู่นี้ทำอะไรหรอ
ไม่ทำอะไร
ทำไม
ไม่ไม่รถมันเยอะเฮ้ยแต่แม่งมาดีกว่าเดิม
รู้ได้ไง
ลองเมื่อกี้ไง
อ้าวเหรอ
เพิ่งแอร์หลอกเพิ่งมาเอง
แอร์หลอกนั่งขี่
แล้วพี่อ่ะ
กูยืนขี่
ผมอยากเห็นพี่หมอบวัดจีโชว์หน่อยทีได้ไหม
อ่ะแต่ว่ารถยังไม่ได้ไล่นะต้องบอกกันว่ารถยังไม่ได้ไล่เพิ่งประกอบเสร็จได้เดี๋ยวลองให้ดูแบบ sample เล็กๆน้อยๆ เอาเลยไหมเดี๋ยวเสียลมเดี๋ยวมาครับคนดู ไป ไปแล้วจ้า ไปแล้ว มาดิ ขำๆอยู่แล้วกูอะ ขำๆอยู่แล้ว โอ้เข็มไหม โอ้ รถเยอะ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 โอ้โอ้คือผมไปต่อไม่ได้รถมันเยอะแล้ววิ่งเมื่อกี้แค่ประมาณสี่ร้อยเมตรไม่เกินนะครับผมบอกก่อนเลยว่าไม่เกินสี่ร้อยเมตรแน่นอนเมื่อกี้นะครับเพราะรถมันเยอะมากพอจบยูเทิร์นตรงนี้มันจะประมาณหนึ่งโลนะครับเพราะเมื่อกี้มันมันไม่ถึงครึ่งยูเทิร์นโอเคเดี๋ยวเราขอจอดดูก่อนเลยเข็มไม้นะครับถ้าน้องๆเห็นเมื่อกี้นะครับไม่ได้ act อะไรอยู่แล้วนะครับไม่ได้ act อะไรอยู่แล้วนะครับนี่คือรถกูยังไม่ได้ไล่นะเฮ้ยพายเหี้ยเฟรมลงไม่ได้ปะ เนี่ยเนี่ย เฮ้ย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  เฉย เอ้าเฮ้ยพอดีแม่คือกูแบบอยากพักไง กูเลยดับรถ
พี่
<coughs> อะไรเหรอ
แรงไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะคือแบบรถมันตันประมาณแบบสี่ร้อยกว่าเมตรรถก็เยอะแล้วอ่ะมึงวิ่งได้ถึงร้อยร้อยยี่สิบหรือเปล่าวะ
ก็ไม่อยากจะพูดนะ
<coughs> อะไร
เยอะกว่าเกมอีก
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ใช่
คือทำไมมึงแอคอ่ะ
ไม่ได้แอคอยู่แล้ว
อันนี้คือประกอบแล้วยังไม่ได้ไล่มันยังไม่ได้ไล่เลย
กว่าเดิมด้วย
รถมึงต้องเอาสักประมาณ ร้อยหกสิบเอ็ดว่ะมึงขับเองอ่ะ
ใช่
แต่ก่อนคือรถมึงกากกว่านี้นะ
ไม่พี่พูดอย่างเงี้ย
เอางี้มึงมาดูรถกู เนี่ยมาเนี่ยขาไปก็แบบว่ายกคันเร่งก่อนก็แบบร้อยสี่สิบกว่าจีเอง
โอ้
คิวตาร้อยสี่สิบกว่าจีคือที่กูแซงมึงแล้วยกเลยขากลับก็ประมาณร้อยหกสิบหกอะครับ
โอ้โห
เอามาดูครับร้อย อันนี้คือรถยังไม่ได้ไล่นะเต ร้อยหกสิบหก จี พี เอส ร้อยหกสิบหกจุดแปด จี พี เอส อ่ะดูว่ารถจมเท่าไหร่ครับ คือรถรถวิ่งจมร้อยหกสิบตอนประมาณห้าร้อยเมตรอะครับคนดูก็อย่างที่เห็นครับอย่างที่เห็นห้าร้อยเมตรแล้วคือพี่ก็ยกเลย
โอ้ยแรงโพ
ก็คือรถมันเยอะน้องๆหนูๆจากทางบ้าน
ก็ใช่กันรถผมก็เยอะเมื่อกี้รถมันเยอะผมเลยนี่
อะไร
ผมเลยผ่อนให้
เหรอกูบอกเลยถ้าคันนี้ไล่จบโลนึงพอดีมันจะวิ่งอยู่ประมาณร้อยแปดสิบต้นๆ
โอ้ยเหี้ยเกือบถึงเขียวอีแล้วเนี่ย
ก็เขียวอีร้อยแปดเก้าแต่เขียวอีมันแช่ยาวไม่ได้แบบคันนี้คันนี้มันรถทิปไง
อ๋อก็คือเขียวอีเอาไว้เอาไว้ซัดกันเล่นๆใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นรถทิปมันเลยได้ G ที่ไม่เยอะกว่าแต่ว่ามันเหนียวกว่าเดี๋ยวมาดู G โทรศัพท์ว่า G โทรศัพท์จะถึงร้อยยี่หรือเปล่า
ผมดูทรงละ
ว่าไง
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบพ่อมึงอะ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยหกสิบห้าน้อยกว่า
เอาเพี้ยนแล้วไอ้เหี้ยโทรศัพท์
ก็บางทีมันเพี้ยนบางทีมันเยอะวันนั้นกูมาลองหมอบคันรถมึง จี พี เอส คิวตาอยู่ร้อยห้าสิบเจ็ดไอ้เหี้ยนี่ร้อยแปดสิบกว่า แม่งมั่วชิบหาย เออก็คือเชื่อถือไอ้เหี้ยนี่ไม่ได้เชื่อถือไม่ได้แต่ก็ให้ดูไว้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละประมาณนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็เท่ากับว่าเหลือจูนเก็บลงสเตอร์หรือหัวเช็คแล้วก็จบแล้วนะครับเพราะว่า run แรกก็คือการ run-in ของเราบอกคนดูได้ว่า run-in ยังไง
ก็บิดหมดปลอกครับผม
ถอกหมดไปปะ
เอาให้สุดไหนบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ครับไหนพี่แบงค์บอกว่าให้มา
เออ
run-in ไงทำไมพี่บิดหมดปลอกเลย
เออ ก็ run-in เราอย่างนี้ไงเออโอเคครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามได้ถึงเต้นหมดติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์วงศกรทัศนะแล้วก็น้องเตชิตกีมาครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ